กำลังหันหันหยังก่อน
เพิ่นก็สิ
หา
ย่า
หันหมาก
ไข่ตุน
คำหมาก
หันคำหมาก
ขันหมากเออข้าหมาก
คำหมากคำยา
คำหมากซอนซอนขวนติ
แม่น
เอิ้นขวน
ไม่ไงนี่ก็ไปเอาทางดากมันเฮ็ดเนาะ จังงี้แม่มบ่ได้ล่ะเนาะ คนละจักหลายเออขั้นเขียวว่าจังได๋จังเอาดากกันนี่แม่ไปกินนะ
นี่คือผู้สิเอิ้นเด้อค่ะ
เอิ้นซื่อๆกับคนขึ้นลูกยาวทั้งสองข้าง
ซ่อนขวัญพ่อลุงเอียง
เราคืออยากนอนแล้วก็นอนอยู่ตามนี่แล้วเนาะ
เออเราก็นอนอยู่นี่ล่ะเราอยู่โดนเราก็เอิ้นขวัญเราขึ้นเมียเฮียนเมียซ่าน
ก็ผู้ใหญ่ลาบอกว่าบ่ต้องเอิ้นขวนเล่า
อืม
แล้วว่าพี่น้องแล้วมาเน้นแล้วมักหลายคนคือบ่มีไผทวง
นี่นะคะ เบิ่งดูค่ะหม่องเราอยู่
ทวงผู้เดียว
ลุงเราอยู่นี่มาโดน
เนี่ยเฒ่า
บัดนี้
เราอยากนอน
ทวง ทำรายได้
สร้างรายได้
มองพญายก็นอน
นี่หม่องเรานอนค่ะพี่น้องเขาเจ้าก็เลยว่าขวัญเราอยู่นี่บ่เมียเฮียนเมียซ่านว่าซั่นว่าเราอยู่มาโดนแล้วเด้
เป็นเปียก็เลยมา
จ้าพี่น้อง
ขากระยามอันนี้
ไปแม่
ยายเตี้ยมีด
ที่เห็นจั่งซี้บ่แม่นคนทุกข์คนยากเด้พี่น้อง เพิ่นก็มาอยู่นำไร่นำนาเพิ่น อยู่ทุ่งนาเพิ่น เพิ่นเลี้ยงน้องน้องไว้หลายนะคะน้องวัวน้องควายเพิ่นหลายหลายสิบตัวนะพี่น้อง เนี่ยพิธีทางพราหมณ์กำลังสิเริ่มค่ะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่เรากำลังสิทำพิธีเอิ้นขวัญพ่อลุงเอียง นะคะ
ให้เรื่อยเองเรากินประจำ
อืมค่ะ สิ่งที่เตรียมมาก็มี ฝ้ายผูกแขนแล้วก็ไข่ แล้วก็ของหวานเนาะค่ะพี่น้อง ตามประเพณีอีสานบ้านเฮา พ่อพราหมณ์เพิ่นกำลังสิเริ่มพิธีเด้อค่ะทุกคน ฟังเด้อค่ะพิธีกำลังเริ่มแล้วเด้อค่ะ
นี่การให้เจ้าจงวัวทองด่วนมาจาตาเอาขวนน้อยขนำมามวนมอบให้เอาขวนน้อยขนำมามวนมอบผงกระตุกแกงไว้ที่นี่น้ำแก้วแจนสมอนขึ้นเลือขึ้นทั้งไฟจันเลิศลำเกียรติลือกองโลกเจ้าก็น้องนั่งเมืองหูละผ้าพุ่นกันที่ไกตาตุเด้อให้เจ้าขี้พูดแก้วเสด็จด่วนโดยลมน้ำเอาขวนล้วนมาจาตาบรรณาการขาขันนี้สีอันมุยถูกแกงไว้ถนอมเอิญเหียบขวนเดินฟางท่านเต่าทรงนครเข้าเคียงเจ้าก็น้องนั่งเมืองว่ากันนี้คุณนั่งปองตาตุเด้อให้เจ้าตานานขึ้นแล้วท้องขึ้นขี่จงล้วนไม้ยาตาเอาขวนน้อยมอบมาเป็นเนื้อเอาขวนน้อยมอบมาผงกระจกแกงไว้ดีส่วนตัวประการเดินทั้งพระพุทธเจ้าทะลุงแทนทั้งทักษิณให้เจ้าทรงที่หัวด่วนมายาตาเอาขวนน้อยขนำมามวนมอบไม่เอาขวนอ่อนน้อยนำมามวนมอบผงกระจกแกงไว้กันดีส่วนตัวประการขึ้นเนื้อขึ้นทั้งพระเจ้าเจ้าทะลุงแทนหอดดีน้องวันพุธเขีย
ขวัญเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิเอิ้นเอาขวัญ บ่ฮู้ว่า
ป้าถนอมพนากวงให้เจ้าตางานขี่หลังพญาเสือโคงน้ำเอาขวนทรงให้โดยเฝ้าดวนพลันผงชาตุแก้วคุณพญามาเจ้าหักเงานั่งเบื้องปัดจิงหินทางไกลข้าสุขเด้อให้เจ้าขีนาเกี่ยวเนานั่งภาวนา
พ่อเอียงเพิ่นสิไปนำไผเด้อค่ะ ระหว่างหลายๆคนอยู่นี่เพิ่นสิไปนำไผ ฉันคือบ่มีผ้า ไปเด้อค่ะ
ไปแม่บักไข่
นำเอาขวนด่วน
ตุนไป
เอามาใกล้ๆไหมผ่ามาตรงแล้วผู้ใดมีผ่าแล้ว
มาจากตาเอาขวนน้อยขนำมามวนงอบ
คาเทียเราแหลนใจ
กาตัวเด้อให้เจ้าลูกลาบได้ให้เจ้าลูกลาบได้คำลานกันผ่านเมืองให้เจ้าได้รู้เรื่องในใจกันนี้โตก็เอียงเอ้ยโตยะตาหน้าตัวตะลังโอยาให้ตาตัวเด้อท่านเนื้อขึ้นห่วง
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่มจะมาแล้วค่ะ
นี่มีเจ้าไปขึ้นข้าขอให้ลูกลาบได้ ย้อนเจียงกำเจ้าวันนี้รู้เจงตามนี้นะเนี่ยจิตเด้อเด้อเจ้ามาเด้อเจ้าขึ้นเนื้อตำตาก่อนไปนอนเฮือนอยู่ยังไปน้ำจริงน้ำขาดอย่าไปอาบอย่า
มาเด้อเมียบ้านเด้อ
ไก่ทั้งแกงทั้งลาบงัว
เออ
ลาบงัวปีนี้งัวสองพัน สามพัน
เมียเด้อเมียเด้อ
เมื่อบ้านเมื่อเฮือนเราก็ได้เงินเลย วันนี้ให้เจ้าจำจริงสร้างให้ไปจงจริงสร้างวันนะ
บ่เพิ่นมาบ่ได้เพราะ
เด้อพ่อใหญ่เอียงเอ้ยมาเมื่อเด้อเมื่ออยู่น้ำลูก
มาเด้อมาเด้อพ่อใหญ่เอียงเอ้ยผมเมียในบ้านมานี่มานอนอยู่ทงเวลาหลายปีแล้ว นั่น
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้
โอ้เพิ่นไปน้ำหนองทราย โอ้เพิ่นจะไปน้ำหนองทรายเพิ่นตัวนั้น
ใช่บ่มาหาลูกครับ
อันหนองทรายบ่มาแล้วแม่นบ่ได้เด้อนี่ไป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 น้ำไอ้ตุ้ยแล้ว
ฮอดเดี๋ยวจึงเปิดตุ้มดีๆตุ้มดีๆยายคนเรา
เด้อพี่น้องเอ้ย ขวัญมาแล้วขวัญมาแล้ว